ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อุ้ยตัวใหญ่เลย โอ้โหมา ยืนที่แหละ สวัสดีครับ มาพบกับผมแล้วครับ นายโด้คนบ้าเบ็ดครับผม วันนี้เราก็ไปตกปลานะครับ ตื่นเต้นครับตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ออกไม้ ตื่นเต้นว่าจะแห้วหรือเปล่า <laughs> วันนี้ผมก็ ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ นี่ครับจับเก้าครับ
สวัสดีครับ
พ่อใหญ่อาร์ตี้ครับ นึกถึงรองเท้าต้องนึกถึง
อันเบลดอครับ
เสียงบ่มีพลังเหลือเกิน
ไม่ได้ตื่นครับ
อุตส่าห์นัดเพิ่นไว้ตั้งแต่ตี 5:30ก็สิมาฮอด ก็สิมาหาเฮา6 โมงกว่า วันนี้ก็ไปเล่นโขงครับน้ำโขง เราก็จะไปหาบ่าวทิวนะครับ ไตทิวคอนสาย ก็ไปลุ้นกันครับว่า ผลงานวันนี้ จะเป็นยังไงนะครับ ไตทิวรายงานมาแล้วครับ 50-50 ครับ ไม่เหี่ยวก็ จกดาครับ โอเคครับ มาหอดไม้แล้ว
โอ้ยมันนี่ ตื่นสวย
โทษน้ำเอาได้ยังไงนะ ตี 5ออกเลยเฮ้าลุยแต่เช้านะ ไตทิวยืนรออยู่นะเอ้ยเจิมเสือไหมวะท่าน10 โล โอ้20 โล20 โล ขี่เรือวะน้อง เฮ้ยอากาศแน่ๆ มาสิ
ฮ้อน
เล่นน้ำโซ่ได้มือนี้เด้อได้บ่ได้ก็สร้าง
ให้บ่ได้โดดน้ำเด้อ
เตรียมใจมาโดดน้ำได้มือนี้นะ มาครับ
ฮ้อนบ่มันฮ้อนลง ขี่ลงรถแต่แค่
ตอนนี้ก็พันเหยื่อแล้วนะครับ พันแล้วครับ ใส่เลยแล้ว ไตทิวนะครับวันนี้ ไตทิวพาบู หลังจากมือนั้น
ท่านเฮ็ดกับมันบ่มาคู่กัน
พักมันก่อนคัน บูมันหลาย ยังไม่ได้เปลี่ยนสายเอ็นนะแต่ เอ็นมันสั่น กำลังเหียนมาจากน้อง กำลังดูดมือกำดึงปุด คุณครับ ยันตีปลดล็อกแล้วแต้มแรก ไปยังหน่อย โซ่หน่อย เอ้ย เอากระเป๋ามาไว้ทางนี้
เจ้าบ่ใส่
ครับ
แดดอ่อนประโดออกมา
มาดูคันเบ็ดของจันตี้นะครับ มีอาการครับผม
หรือมือได้อากาศเพิ่มตีได้เบิดมือประโด
พ่อไปเฮ็ดต้องเฮ็ด เอวิดีโอนะ เรียบร้อย
เฮ้ยตัวใหญ่เลยนี่
งามเลย
งัดงัดงัด อุ้ยตัวใหญ่เลย
เออ
โอ้โหมามามา ยืนที่แหละ หมุนเดี๋ยวไปจึงเหิงมานั่น โอ้ปลาใหญ่เลยเด่น รุดแหละ หมุนดิแหละจันตี้จันตี้เห็นยัง ไปจึงเห็นยัง รุดแล้ว เบิ่งครับ คนเห็ดปลารุดครับโอ้ย ซอสว่าไงมันต้องประจานครับ เห็นเต็มๆเลยดิ เปิดกล้องไว้ตั้งแต่ตอนอัด ตอนสวนไว้ตอนอัดจึง ถึงไปแรกเนี่ยลงเฟซเขาทำอะไร โอ้ยเงียบแท้พี่น้องเอ้ย ส่งหนึ่งงาม อยู่ไส
แล้วมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วคนวะ
เขาก็สิอยู่เลย
ให้มึงดู เล่นจนเบื่อเลย
ปลายาง
โอ้ปะยาง
มาแล้ว
อุ้ยสุดยอดสุดยอด โอ้เขาคือได้พุละตัวสองตัวแท้
มาแล้ว
แห้งตัวใหญ่ขั้นนี้นะ บอกแล้ว
เออช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไปเฮ็ดเหยื่อปลาเครื่องไปเลย
โดดปานนี่เลย
โดดไปเลย
โอ้โห ไปมาเสียง
นี่อัดปลามันอัดได้นี่แม่เบิ้งนี่เบิ้งเต็มๆนี่ เบียดเลาะแหละแนวนั้น
ของแท้ของแท้ของแท้ ของแท้เลยนี่ โอ้ย
ไม่ให้จับ
ใช้งานเลยนะ
ยับปลาหลุด
ใช้สวยครับ ของเราบ้าง
โอ้มาคนเดียวสองโตเลย มองเดียวเลย
ครับ
ปลดล็อกแล้วครับ
เบิดล็อก
ขั้นนี้นะวะ คือป้าใหญ่นี่ บรุษกระขาด
เอ้ย
ยกมือหาเวลาว่างยาก
เบ้ยคนมีภาระ
หาภาระมา
เย็น
ตาย
สวนตับ โอ้ย
ดูยก
เบ็ดปลอมมาจักกันปลาบ่ตอดเลย
นี่หรอวะ มันมาอยู่บ่
บรุษบรุษ ก็จะไล่ไป
ไหลดูครั้งแรกครับ ของเรา
ออกแล้วปะ
เดี๋ยวก่อน โดนนะครับ โอ้ ร่างกายเกี่ยว
บ่ต้อง
ต่างแจ๊กอะ
ลงใส่เลยตัวนี้นะ
ฮะ
ลงใส่เลย
เดี๋ยว
กินลงใส่เลยปลาตัวนี้ พี่น้องครับ ผมก็ถุงไตทิวมาแล้วครับ บ่เป็นปลาหรอกพี่น้องถุงครับถุง เอ๊ะถุงอกลงอกลงมาแล้วครับ โอ้ยเสียงกันเสียงกัน โอ้ยเสียงกัน
ลงมาแล้วเนี่ย้
โอ
ปลาทู
คือว่าไปเชื่อ
ใสสวยนะครับ มาครับมาเบิ่ง ของผม เบ็ดผมครับ
เอาอีกแล้ววะ
หมอเก็บเบ็ดได้ซื้อ เสียงกันเสียงกัน
มันถึงคิวเลย
ขอคาง
มันกิน
ไม่ขอคาง
แสดงว่า
ไปทิวครับ
ซุ่มอยู่หมองนี่
ไปแล้ว
คุณครับคุณครับ ไตทิว
ทิวมาแล้ว
ไตทิว ถ้ามันลอยก็บ่ต้องไปฝืนมันเด้อน้องเด้อ ให้มันเป็นตามธรรมชาติมันโลด ไตทิวอะไรครับคล่องบ่ ลองอย่าฟ้าวงัด ตั้งขั้นไว้ซะก่อน
โอ้มันจะได้ดี
หัวมีเหรอ
มาดูครับปลากินเบ็ดผมนะครับจังหวะนี้
แผ่น้ำแผ่น้ำ
ไม่น่ามีหมองเลย ไม่บอกแม่น่ะ
โดนยังเหรอ
ง่าไหม โอ้โห ตัวนี้ ตัวใหญ่กว่าหมูตัวนี้นะ ถ่ายคลิปให้หน่อยถ่าย วิดีโอให้หน่อยครับถ่ายรูป ว่าผิด คิ้วกระถือแล้วบ้านี้
เขามาขวางกันบ่
ของกันบ่
ความยิ่งรุด
โอ้พญาตีมากครับพยางน้อยตัวที่สาม ทันตีนคือหยัง ปลา ปึ๊บโอ้ย คล้องกันกับสายผมแล้ว
บ่ของนะของเราจะไป
ได้ผาดกัน ทันตีหักซ้ายออกไปพุ่น
โอ้ ฝีมือฝีมือ
ฝีมือฝีมือโอ้ ของแท้
ผมหาจะตีหาแล้ว
จันตีเอาอีกแล้วเนี่ยต่ออีกแล้ว โอ้ มากินสมองสุดท้ายเป็น เงียบเหงาเถอะ เกือบ ครับ เมืองหนาไตครับ เจิมเสือไหมครับ
กำลังกลับครับ
สุดยอดในไตทิวครับผม เป็นได้ไตมือนี่ เมื่อย บอกได้คำเดียว เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาใหม่
พี่ส่งวันนี้ไหมครับ
ก็ มาเกี่ยแค้น นี่ก็เป็นปลาของเราเมื่อนี้นะครับ เป็นปลารวมนะครับ เอ้ยเป็นปลารวมเป็นปลายางนะครับ ปลายางหรือว่าปลาสายอยู่หั่นละ เอ้ย ครับผม เป็นไง
สวัสดีครับราคาใต้รูปภาพครับ
หมูขายเกือบ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ตอนเที่ยง
ได้ที่กันล็อกเรือไปละ พอได้ครับมื้อนี้ พอได้ม่วนได้จวดจาด เดี๋ยวถ้าเบิ่งคลิปคนเฮ็ดปลาหลุดนี่ครับ โอ้ยอ่อนอีหลี
เผาเมื่อแท้จะเผา
ฝากผลงานด้วยนะครับ นายโด้คนบ้าเบ็ดครับ แล้วเจอกัน EP หน้านะครับคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับสบายดี
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ